ไผที่ติดตามดิวเนาะก็สิฮู้ว่าดิวเป็นคนมักวาดรูป ดังนั้นดิวเปิดร้านขายน้ำแม่นบ่ แล้วดิวก็วาดโลโก้เอง รูปนี้ดิวก็แบบ เอ้ย วาดแมวดำแมวอ้วงจั่งซี้นะ แล้วมีลูกค้าผู้หนึ่งบอกว่า อันมีน้ำส้มโอบ่ล่ะ เพิ่นว่า เห็นป้ายข้างหน้ามันเป็นรูปส้มโอดำๆ เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยสิบ้าตาย แมวดำข้อยเป็นส้มโอละเด้อ แล้วมารูปถัดไป ข้อยวาดอยู่ข้างบ้านข้อยเองนี่แหละ ก็คือเป็นน้องแมวขาวจ้ะ แต่ว่าญาติข้อยนี่แนมว่า เป็นหยังคือวาดอันปลาวาฬขาวใหญ่อยู่หั่น โอ้ย โอ้ย อยากสิบอกว่ามันคือแมวขาวที่แบบมันกำลังสิย่องเบาขึ้นซื่อๆ มันคือแมวขาว แล้วภาพถัดไป ทุกคนแนมว่าเป็นอีหยัง โอ้ ญาติข้อยว่า เป็นหยังคือได้วาดนกฮูก โอ้ย จากที่มั่นใจในฝีมือการวาด ตอนนี้ข้อยก็คือแบบว่า ฮา ฉันข้อยวาดอันหมาป่ากับพระจันทร์คู่กันขนาดนี้ แต่ญาติข้อยว่าวาดนกฮูก ทุกคนแนมว่าเป็นรูปหยัง สิว่าตาย โอ้ย ละเนาะ